นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันประเทศไทยจะมี2มาตรฐานมากขึ้นแล้วครับ แน่นอนก็ไปทองหล่อนะครับ นะเชื่อมจิตนี่สบายนั่งสบายเลยนะทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเต็มที่เลยแต่พอเพื่อนผมกรรชัยเข้าไปเป็นไงเนี่ยเดินใส่หมวกเข้าไปเป็นไงขอเยี่ยวหน่อยขอเยี่ยวหน่อยไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ผมจะเข้าไปครับผมไม่ให้เข้าครับทำไมเลยครับ ผมมีอำนาจครับเนี่ยครับแบบนี้สองมาตรฐานไหมนะ เนี่ยกรรชัยเพื่อนผมเนี่ยจะเข้าไปขี้ไปเยี่ยวมันก็ไม่ให้เข้าที่ทองหล่อเราก็ไม่รู้เหตุผลอะไรเขาอ้างว่าเดี๋ยวจะไปทะเลาะกันเผชิญหน้ากันเอ้าแต่ว่าพวกเชื่อมจิตเชื่อมกล้วยเนี่ยเข้าไปได้ แต่เพื่อนผมเนี่ยกรรชัยเนี่ย ขอไปเยี่ยวหน่อยครับ ขอไปเยี่ยวหน่อยครับไม่ได้ครับทำไมนะครับผมไม่ให้เข้าครับ ทำไมนะครับผมมีอำนาจครับเข้าใจนะเองมีอำนาจ นะครับนะโรงพักของประชาชนก็กลายเป็น โรงพักของเชื่อมจิตไปหรือเปล่าประชาชนก็สงสัย ทำอะไรต่างๆก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ ก็อยากให้ตำรวจบางโรงพัก บางคนนะครับใช้อย่างนี้กันนะเห็นหัวประชาชนบ้าง นะครับเห็นหัวประชาชนบ้างฝากนะ นะครับเห็นหัวประชาชนบ้างนะครับฝากให้เห็นหัวประชาชนบ้าง นะ เดี๋ยวผมแชร์เชิญอะไรหน่อย นะครับ นะครับช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ นะ มันก็ปิดกั้นการมองเห็นกันเหลือเกินอ่ะ ทำไปทำมา FC กับกูไม่ได้เห็นหน้ากันเลย นะไม่รู้แม่งจะปิดกั้นกันไปถึงไหนนะไอ้พวกโซเชียลเนี่ยเล่นยากนะ นะสักพักเดียวแม่งกับแบนแล้วบล็อกบ้างอะไรบ้างโอ้เบื่อนะ นะครับเนี่ยจัดรายการทางโซเชียลนี่แม่งไม่ใช่ง่ายนะแม่งจะต้องมีขาประจำหน้าม้าประจำเลย จริงไหมครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปแจ้งความคดีไม่คืบหน้าอะไรต่างๆนะ ตำรวจเอาไปดองเจ้าหน้าที่เอาไปดองอะไรต่างก็ร้องเรียนมาได้ นะพี่เดก็ส่งไปให้เนี่ย อมรินทร์ช่อง8ช่อง3หนุ่มกรรชัยอะไรส่งไปหมดนะ ส่งไปหมดทุกเรื่องอะส่งพี่เดส่งหมดพี่เดไม่ชอบเล่นเอง เนี่ยให้พี่น้องสื่อมวลชนเขาเล่น นะครับทุกเรื่องนะใครคดีมันไม่ดังตำรวจไม่ทำงานหรืออะไรต่างแจ้งมาเนี่ยพี่เดจัดให้นะครับ ปรึกษาคดีทางไหนก็ได้ครับทาง Facebook ก็ได้ทางโทรศัพท์ก็มีนะครับเบอร์โทรอะไรมีทุกช่องทางแพลตฟอร์มนะครับถ้าไม่รู้จะหาเบอร์พี่เดยังไงพิมพ์คำว่าทนายคลายทุกข์เนี่ยเข้า Google ขึ้นเลย พี่เดมาเลยเบอร์หนึ่งเลย นะสอบถามอะไรก็ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นบริการประชาชน ส่วนคำตอบจะพอใจหรือไม่ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน นะ นะใน TikTok ชัดเจนวันนี้มีเรื่องอะไรครับอยากรู้อะไรอ่ะ นะกู้ภัยกลัวหมาไม่กล้าช่วยเหลือคนบาดเจ็บอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะบางคนก็กลัวผีก็มี นะกลัวผีก็มีกลัวงูก็มีกลัวความสูงก็มีอย่างผมเนี่ยเป็นคนกลัวความสูงนะผมไปเซี่ยงไฮ้ไปปักกิ่งมันก็มีที่สำหรับเป็นกระจกอะไรให้ขึ้นไปยืนอะไรผมก็กลัวเหมือนกันนะ คือคนเราเกิดมาเนี่ยมันมีอาการทางจิตแปลกๆกันนะครับบางคนก็กลัวเมีย นะบางคนกลัวเมียครับ อย่างลูกความผมเป็นนักร้องดังนะ นักร้องดังมากเลย เวลามานั่งกินไวน์ด้วยกันเนี่ยนักร้องดังคนนี้นะ เขาก็กลัวเมียนะครับ นะมีบริษัทมีห้าง ที่รับงานการแสดงนักร้องเดือนหลายๆล้านเนี่ยเขาก็ให้เมียดูแลเขากลัวเมีย นะเมียก็ดูแลปรากฏว่าไง เมียเป็นหุ้นส่วน ก็มอบหมายให้ เมียดูแลกิจการนักร้องดังคนดังนะครับ ก็ปรากฏ เมียก็ ดันไปทุจริต นะครับไปโอนเงินของห้างทั้งหมดเลย ประมาณ400กว่าครั้งเนี่ยเป็นเงินประมาณ60กว่าล้านเนี่ย โอนเข้าบัญชีตัวเองหมดเลยครับ นะประมาณ60กว่าล้าน นะครับ ไอ้ผัวนักร้องเนี่ยก็ไว้วางใจคิดว่าเมียเราดีอ้าวที่ไหนได้ กลายเป็นแบบให้ดูแลทรัพย์สินของบริษัทไม่ใช่ทรัพย์สินของผัวนะทรัพย์สินของบริษัทนะ บริษัทที่รับงานการแสดงเนี่ยโอนเงินของบริษัทเข้าบัญชีส่วนตัวไป405ประมาณ452ครั้งเป็นเงินประมาณ66ล้าน เนี่ยนักร้องเขาเล่าให้ผมฟังเวลาเขามานั่งกินไวน์กับผมเขาก็ร้องเพลงให้ฟังโอ้มันไม่แน่เลยคือเรามีเมียแล้วก็ไว้วางใจ ให้ดูแลกิจการปรากฏโอนเงินของบริษัท ไม่ใช่เงินของผัวนะเงินของบริษัทนะเข้าบัญชีส่วนตัวทั้งหมด452ครั้ง452ครั้งน่ะ เป็นเงิน66ล้านนะครับ นะเพิ่งมารู้หลังจากที่ว่าได้กิจการบริษัทคืนมาเริ่มระหองแหงแยกกันอยู่ก็เลยรู้ความจริง66ล้านครับพี่น้องครับ และทุกเดือนเนี่ยต้องจ่ายให้เมียใช้เดือนละแสนกว่า เมียก็มีเงินเดือนเป็นแสนเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องผัวก็ต้องดูแลครับ นะครับอันนี้เป็นเรื่องเศร้านะครับนักร้องคนดังเนี่ย FC พี่เดย์เขามาเล่าให้ฟัง พี่เดย์ก็นั่งกินไวน์ไปเขาก็นั่งบ่นพึมพำไปแล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง แล้วชีวิตคนเราไม่แน่นะ บางครั้งเนี่ยบางทีเราเบื่อครอบครัวเพราะอะไรให้เรามีเมียมีอะไรต่างเราก็คิดว่าเมียน่าจะรักเรามั้งที่ไหนได้ นะมอบหมายให้ดูแลกิจการโอนเงินของบริษัท เข้าบัญชีส่วนตัวไป400กว่าครั้งแล้วหลักฐานมันชัดเจนนะ statement นี่ชัดเลย เพิ่งมารู้ผ่านไปหลายปีแล้ว นะครับนะนักร้องดังคนนี้ก็เลยต้องฟ้องศาลไป นะครับ นะฟ้องศาลเนี่ยฟ้องเมียฟ้องคนใกล้ตัวไปเนี่ย66ล้านเงินเยอะนะ พี่น้องคิดว่าเราควรจะหย่าเมียไหมถ้าเราเมียเราเป็นอย่างนี้เอาเงินในบัญชีของบริษัทไป เราควรจะฟ้องเมียประเภทนี้ไหม นะครับ เนี่ยลูกความผมเนี่ยเขาก็กำลังคิดว่าจะหย่าไม่หย่าดีเงินของบริษัททั้งหมด โอนเข้าบัญชีส่วนตัวมีหลักฐานการโอนหมดเข้าบัญชีส่วนตัวเลยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวัตถุประสงค์อะไรของบริษัทนะครับ66 ล้านครับ นะตัวเองก็มีเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาท นะครับแล้วก็ตัวเองแสนกว่าบาทในตัวเองก็ใช้ส่วนตัวนะแล้วผัวก็ให้ใช้เดือนละเป็นแสน นะครับผัวก็เป็นนักร้องดังเนี่ยแกเสียใจมากเลยแกนะ FC พี่เด นะครับนี่เรื่องเล่านะ ฟ้องไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ฟ้องดำเนินคดีอาญาเนี่ยการยักยอกในแต่ละครั้งก็จำคุก3 ปีก็452 ครั้งก็คูณเข้าไป นะครับ แกก็มาเรื่อยมาเย็นก็มันดีดกีตาร์ร้องเพลงให้พี่เดฟังวันไหนแกมาเนี่ยพี่เดก็ดื่มได้1 ขวดแต่ถ้าไม่มาพี่เดก็กินไวน์ได้แค่1 ใน 3อันนี้ก็เรื่องเล่าพี่เดก็เล่าให้ฟังนะว่าแหมบางทีเราเป็นคนดังนะ แล้วเมียเราทำแบบนี้ก็เสียแรงที่ไว้ใจ เสียแรงที่ไว้วางใจนะครับ แต่ก็ผมก็ยังปลอบนะปลอบนักร้องเสียงนุ่มคนดังเนี่ยว่า อย่าไปคิดมากเลย เชื่อพี่เดเถอะบางคนหนักกว่านั้นอีกคดีเสี่ยต้นครับ คดีเสี่ยต้นนะครับผมก็เล่าให้ฟังว่าผมเป็นทนายความคดีเสี่ยต้นบอกว่าเนี่ยดูสิ เมียเสี่ยต้นเนี่ย ตำรวจจับได้นะมีหลักฐานว่าจ้างวานฆ่าเสี่ยต้นนะคิดดูเว้ย ผมก็กอดนักร้องคนดังเสียงนุ่มมาบอก นะว่าเอ็งอย่าคิดมากเลยอ่ะ เอ็งยังไม่โดนสั่งฆ่าเลยอ่ะ เพราะนั้นความถูกความสุขของเอ็งเล็กน้อยเองอ่ะเอ็งยังไม่ขนาดเมียสั่งมือจ้างมือปืนมาฆ่านะ แล้วสั่งฆ่า2 ครั้งไม่สำเร็จ นะมีนัดไปต่างจังหวัด ตอนนี้รายงานสืบสวนทำนองว่าไม่รู้ว่าจะมีการซื้อยาพิษมา แล้วก็ เสร็จแล้วก็ วางยาพิษหรือเปล่าก็เร็วๆนี้จะมีความคืบหน้าผมก็ปลอบใจนักร้องเสียงนุ่ม นะครับแต่นะครับว่าอย่าคิดมากเชื่อพี่เดเถอะ นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรนะ บางคนก็ไปว่านักร้องเสียงนุ่ม มีเมียน้อยบ้างอะไรบ้างอะไรต่างเนี่ยแต่บางทีนะถ้าเราไปรู้ความจริงนะว่าถ้าเมียเราเนี่ยแอบเงินโอนเงินของบริษัทไปหมดเลยนะ66 ล้านเงินทองที่ว่าหามาทั้งชีวิตเขาก็ไว้วางใจว่ามอบหมายให้เป็นหุ้นส่วนไปดูแลกิจการดันไปโอนเงินเข้าบัญชีหมดเลยครับ452 ล้าน66 ล้านนะครับ มันเป็นความเศร้านะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังมันเรื่องเศร้านะครับว่านะครับนะเพราะฉะนั้นใครมีเมียมีผัวเนี่ยก็ไม่ว่าจะจดทะเบียนไม่จดทะเบียนก็ระวังนะเดี๋ยวนี้นะครับมันน่ากลัว นะครับผัวทำร้ายเมียเมียทำร้ายผัวอะไรมันเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะครับก็เป็นเรื่อง ชื่อเพลงอะไรเหรออ๋อเดี๋ยววันไหนจะให้เขามาไลฟ์สดกับผมเลยแล้วกันอยากรู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ คนดังแล้วกันอ่ะ เมียนอกจากจะโอนเงินของบริษัทเข้าบัญชีส่วนตัวแล้วชอบออกโหนกระแสด้วย และกรรชัยแม่งก็ชอบเอาเมียหลวงมา <coughs> เอาเมียหลวงมาออกทีวีอยู่นั่น นะครับ นะผัวหลวงก็ไม่ให้ออกแล้วให้ออกเฉพาะ เมียหลวงเนี่ยนะกรรชัยเนี่ย แล้วเมียนักร้องดังเนี่ยก็ชอบออกโหนกระแสอยู่นั่นน่ะ นะกรรชัยแม่งก็ชอบให้ออกอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงในวันๆนะ นะ ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เป็นความทุกข์ของ นักร้องเสียงนุ่ม เมียชอบออกโหนกระแส กล่าวหาว่าผัวมีเมียน้อยแต่เมียไม่บอกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการถอนเงินออกจากบัญชี นะออกจากบัญชีของบริษัทของผัวเนี่ย66ล้านเนี่ยเอาเข้าบัญชีส่วนตัวเป็นเงินของบริษัทนะไม่ได้เงินของผัว นะครับแล้วทั้งที่ผัวก็ให้เดือนละเป็นแสนนะ บางเดือนหลายแสนด้วยรับผิดชอบทุกอย่าง ทำไมไม่บอกหนุ่มกรรชัยแล้วว่าเราได้มีการถอนเงินออกจากบัญชีของบริษัทของผัว452ครั้งเป็นเงิน66ล้าน ฝากด้วย เรื่องแรกจบไปแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่มีการนำเสนอข่าวเมียหลวงเยอะๆนะยิ่งเมียหลวงเยอะ ใครที่ถูกกล่าวหาเป็นเมียน้อยก็มาหาพี่เดหมดอ่ะ พี่เดเลยกลายเป็นสำนักงานเมียน้อยไปเลย ทุกคนต้องมีทนายความนะครับ ขนาดคดีเสี่ยต้นเนี่ย ในคดีเสี่ยต้นเนี่ยพิชิตเนี่ย นะเมียถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่า เขายังมีทนายความเมียหลวงเลยนะครับเนี่ยขนาดเมียหลวง เมียไม่ใช่เมียหลวงเมียถูกกล่าวหาจ้างวานฆ่าเสี่ยต้นก็ยังมีทนาย พี่เดเหมือนกันนะใครถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยก็มาหาพี่เดเต็มไปหมดเลยบาเลยยิ่งมีข่าวเมียหลวงเยอะเมียน้อยก็วิ่งเข้าสำนักงานพี่เดเต็มไปหมด ส่วนใหญ่หน้าตาดีๆรูปร่างดีๆทั้งนั้น นะ รูปร่างน่ารักน่าเอ็นดูทุกคนนะเมียน้อยอ่ะส่วนเมียหลวงก็ส่วนใหญ่ก็จะบวมๆหน่อย เมียน้อยที่มาหน้าตาจิ้มลิ้ม ผิวพรรณดีทำหน้าทำตากันน่ารักทุกคนอ่ะเห็นแล้วเจริญหูเจริญตาชุกรูนะครับบางคนก็บอกว่าพี่เดทำไมไปว่าความให้เมียน้อย เมียหลวงจ้างวานฆ่าเสี่ยต้นเนี่ยที่โดนกล่าวหาจ้างวานฆ่าคนนะ ก็ยังมีทนายไปรับว่าความเลยครับ ยังมีทนายเลยครับ แล้วถ้าเกิดเมียน้อยก็โดนกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อย มันก็ควรจะมีทนายอย่างเวลาเมียน้อยก็มาปรึกษาเนี่ยตอนนี้เมียน้อยมาปรึกษาเนี่ยหลายคดีประมาณ10 กว่าคดี ที่เป็นข่าวเดี๋ยววิ่งมาหาพี่เดหมด ผมก็ถามว่าเป็นจริงไหมถ้าเป็นจริงก็รับสารภาพไปก็ต่อสู้กันเรื่องค่าทดแทนค่าเสียหายอะไรไปก็จบ เลิกลาไปแล้วก็ไปหาผัวใหม่ก็จบพี่เดก็แนะนำว่าไม่เป็นไร ถ้าเขาจับได้แล้วเราก็หาผัวใหม่ก็จบไปไม่เป็นไรเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนใหญ่หน้าตาดีๆครับเมียน้อยนะครับเมียน้อยขี้เหร่ไม่มีไม่เคยเจอ นะครับหน้าตาดีๆจิ้มลิ้ม นะครับ เพราะนั้นใครถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อย ไม่ว่าจริงหรือไม่จริงถ้าไม่มีใครเขาให้คำแนะนำก็พี่เด ดูแลหมด นะครับรับดูแล เรียกอะไรรับจบ ไม่ต้องกลัวครับ นะเป็นเมียน้อยถูกกล่าวหาก็ไม่น่าอายถ้าเป็นจริงเขาจับได้ก็เลิกลาซะ แล้วก็หาผัวใหม่ จุกรู หน้าตาดีๆทั้งนั้นน่ะ สาวๆนะเพราะอะไรเพราะผู้ชายเนี่ยเวลาจะหาเมียน้อยก็ต้องหาคนที่เป็นสวยกว่าเมียหลวงอันนี้ธรรมดาอันนี้เล่าให้ฟังนะแต่ผมไม่สนับสนุนให้ใครเป็นเมียน้อยนะไม่สนับสนุน นะครับสนับสนุนให้เป็นเมียจดทะเบียนและเมียเดียว นะครับแต่ก็เล่าให้ฟังนะ ก็เล่าให้ฟังสนุกสนานเฮฮาอะไรไปถ้าไม่เป็นความจริงก็สู้คดีบางคนเขาก็ถูกกล่าวหาเป็นเมียน้อยทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นนะ ก็มีครับเขาก็ต้องสู้คดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็น นะ นะครับ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะเพราะฉะนั้นใครถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อย ไม่รู้จะปรึกษาใครปรึกษาพี่เดนะ พี่เดรับจบนะแต่ไม่เลี้ยงดูต่อนะไม่เกี่ยวนะ จุกรูจุกรู <laughs> ว่ากันไป นะครับ นะครับ